เรื่องการตลาดตอนแรกพี่ก็คือมาซื้อผมกับผมว่า กลัวขายไม่ได้ใช่ไหมครับตอนแรก
ครับ กลัวตลาดจะไม่มีจะไม่
ครับแต่พอเลี้ยงแล้วปุ๊บก็เรื่องตลาดตอนนั้นก็คือยังไม่มั่นใจนะว่าขายยังไงแล้วก็ขายถูกด้วยตอนนั้นที่ปรึกษากัน
ครับผม
นะครับแล้วตอนนี้ขายเป็นยังไงครับราคาดีไหมครับรู้สึกโอเคไหม
ก็ ก็โอเคครับหนูเนื้อก็โลละทำแล้วโลละสองร้อยห้าสิบ
โอ้ขายได้บ้านทั้งหลังครับอ้อมเลยครับประมาณกี่ตารางวาครับเนี่ยบ้านเนี่ยทั้งหมดครับเนี่ย
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าแล้วก็เลี้ยงหนูไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในบ้านก็ นี่ฮะอันนี้คือ ตอบคำถามว่าเลี้ยงหนูได้ไหมครับอันนี้แปดแม่โอเคเดินพาเดินไปดูรอบบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรนี่ก็เป็นบ้านข้างๆเคยมีเรื่องการร้องเรียนไหมครับเกี่ยวกับ
ไม่มีครับ
ว่ากลิ่นเหม็นนั่นโน่นนี่มีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่ออกมาขาวตอนเล็กๆมันขาวหมดเลย
อืม
แต่นี้มันเป็นตัวผู้เป็นรุ่นพี่ตัวเมียเป็นรุ่นน้องตัวนี้น้องน้องท้องที่สาม
ผสมต่อไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันจะได้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วโอ้โหอุ้มได้ด้วยโอ้โหไม่กัดด้วยนะครับ นี่จับได้ด้วยโอ้ นี่นี่เป็นสีแดงนะครับ
ครับ
ออกแดงครับจะใกล้ขาวนะครับนี่
เป็นเสื้อขาว
นวลๆนะ
น่าน่าจะขาว
อ๋อนี่เป็นลูกป้อนใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ป้อนครับ
ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์ที่ดูในฟาร์มก็คือ ผมว่ามันโตมากนะครับ
ครับ
มันโตมากครับมันโตแบบโอ้โตมากเลยอ่ะจริงไหมตอนนี้พี่เขาก็สามารถเลี้ยงตัวได้ไหมพี่เนาะ
ครับผม
ครับก็ทำงานหลายอย่างเนาะตอนนี้ทำอะไรบ้างครับตอนนี้เอาครับผม
เลี้ยงหนูอย่างเดียวครับเลี้ยงหนูก็เอาทำหนูขายตลาดเนี่ยแหละครับ
เลี้ยงหนู อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นอาชีพหลักไปแล้วเนี่ยถ้างั้นนะ
หลักแล้วครับ
อันนี้คืออาชีพหลัก
จริงๆครับ
โอ้โหไม่ใช่อาชีพเสริมแล้ว
ถ้าไม่ใช่อาชีพเสริมผมทำผมทำหลักไป
นี่บ้านจัดสรร
ตรงข้ามนู้นนะ
นี่ บ้านเดียวกันนี้ อืม อ่ะข้างหลังนู่น
อ๋อนู่นครับ
ไปอีก ไปอีกไปอีกนู่น
วันนี้นะครับเราก็มาเยี่ยมลูกฟาร์มนะครับแต่ว่า
อืม
ปัญหาคือเราหลงไปหลงมาหลงป่า
นี่เข้าใจนี่
<laughs> โอ้อ้อมไปอ้อมมานะครับไหนก็เจอแล้วครับน่าจะเจอแล้วก็ บ้านหลังนี้ก็เลี้ยงหนูในบ้านจัดสรรนะครับนี่ครับดูบ้านจัดสรรครับดูซ้ายมือเลยครับคนถ่ายวิดีโอครับผม
อืมกำลังเมาอยู่อย่าเพิ่งเร่ง เดี๋ยวให้ดู
ครับ นี่ครับ <laughs>
ล็อกรถให้ด้วยนะ
สวัสดีครับอู้อ้อมลงไปพุ่น
อันนี้ครับ
อ้อมไปแล้วรถติดรถติดทหารมันจะโดนอะไรเนี่ย
บ้านรกหน่อย
โอ้มันจะโอ้โห
มันมันมันก็ยัง
ขยายออกมาเยอะเลย
ครับ
ไหนขอชมหน่อยคนนั้นที่ให้ที่ไปชมแล้วให้มาเบิ้งอยู่นี่ได้หรอ
ครับเขาโทรมาเขาโทรมาคุย
คิดว่าเอาของพี่ไปแล้วชุดหนึ่งแล้วสั่งผมเพิ่มนะเนี่ย
ไม่ได้เอาไปครับ ไม่ได้เอาไปอ่ะตอนนี้
ตอนแรกแกว่าจะจะเลี้ยงประมาณร้อยยี่สิบ
ตอนนี้หนูขุนไปอยู่ที่ หนูขุนไปอยู่ที่บางบ่อ
เอาเหรอ
ครับตัวเล็กๆอันนี้รุ่น จะสามสองเดือนครึ่งแล้วก็
อู้สองเดือนครึ่งไอ้โตจัง
ครับน่าจะสองเดือน สองเดือน
บูวันตัวคู่อะ
อันนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ผมก็จับทำไปเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ตัวเมีย ที่ที่ถ่ายรูปว่าลงไปทำความสะอาดก็จับออกมาให้หมดจับหนูใส่กรงออกมาให้หมดแล้วก็ลงไปทำ
อืม โอ้ขยายเต็มบ้านเลย
ตอนนี้เขาออกมาตรงนู้นอยู่
แล้วจะไปไหนวันนี้ไปขายของครับ
ไปส่งนะนะมาจากศรีสะเกษก็ไปจะไปส่งเขาที่ปราจีน
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอบ้านสร้าง
อ๋อ
ไปส่งเขาขึ้นรถที่บ้านสร้างพอดีเขามาหาพี่สาวผมก็ไปรับเขามา
อ๋อกำลังจะไปแล้วโอ้ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ <laughs>
แป๊บเดียวผมไปส่งตอนสองโมงครึ่งเดี๋ยวนี่ก็ดูก่อนก็ได้ครับ
อืมอ๋อเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับ มาเยี่ยมเฉยๆไม่มีอะไรหรอกมาส่งแถวๆนี้เอ๊ะมาแล้วมาผ่านขนาดนี้แล้วไม่มาใกล้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับ จิ้งหรีดครับ
อ๋อลองกินอีกดู
ไม่ลองครับนี่ชุดที่แปดแล้วครับชุดที่หกที่แปดแล้วจับจับไปไปหกครั้งแล้ว
อ๋อเหรอ บ่อนี้น่ะ
ครับบ่อเนี่ยครับคือว่าพอพอลงของคุณพายหมดแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ผมก็มาทำจิ้งหรีดจะทำกบ
อืม
ทำกบตอนแรกกบก็มาถึงนี่
โอ้
มาถึงนี่ก็กบไป
คือบ่อเหลือนี่มีบ่อเหลือทำศพทำที่นี่ด้วย
ครับแต่ก่อนกบมาถึงนี่แล้วทีนี้เอาทีนี้เอาบ่อเอาเอาหนู
ว้าวหนูครับนี่โอ้ลูกดกมากครับ นี่ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยขนร่วง
ตัวเมียหมดแล้วครับตัวผู้ตัวผู้ผมไม่ออก
อ๋อ
มัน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 ตอนแรกมัน
ตัวเมียพี่ขาดขาดวิตามินครับมันออกลูกครับมันเลยขนร่วง
มันชื้น อันนี้
มันต้องบำรุง
อันนี้แยกแยก
โอ้ตัวนี้โตมากเลยครับ สวยมากเลยตัวเนี้ย
ตัวเมียตัวเมียทั้งสองตัวนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ผมผสมแล้วผมแยกไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าผมผสมไว้เดือนนึงอ่ะ
โอ้ย หาติดยากเลยโอ้ไม่เปิดเลย เฮ้ยเปิดหน่อยดิโอ้โหไม่ยอมเปิดดูดิดูดิมันมันปิดไปดูดิ ดูดิดูดิมันดูมันดิ ดูดิเฮ้ย
เปิดเลยติดไหมครับ
ไม่มีไม่มีนมไม่มีอะไรไม่ติด
ไม่ติด ผมผสมกับพ่อเดือนหนึ่งแล้วผมเอาออกมาแล้วก็เอาอีกสองตัว
เอาตัวไหนผสมตัวใหญ่ล่ะ
ครับตัวใหญ่
ไหนไปชมไปชมพ่อพันธุ์หน่อยครับ
ตัวนี้ครับที่ผสมกัน
นี่ครับ
อันนี้เป็นหมูป่า
นี่
เนี่ยฮะเอาตัวนี้ผสมเอาตัวนี้ผสม
อ๋อ
ตัวนี้ผสม
ดูมันดูมันดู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 
<laughs>
อืมคือหาค่อนข้าง
นั่นเป็นเป็นป่าดักมาจาก
อืม
ชลบุรีผมขับรถขับผ่านไปก็ซื้อมา
อันนี้ อันนี้มันเป็นพยาธินะครับ นี่คือเป็นพยาธินะครับ เป็นพยาธิ
อืมเป็นเป็นยากนะ
ใช่ครับให้ยาถ่ายพยาธิเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ครับ
อย่างนี้เป็นพยาธิ
ใช่ครับ ไม่ได้เกิดจากความร้อน
ตัวเมียยังไม่ยอม ตอนนี้ผมก็เอาเอาตัวนี้ออกไปตอนนี้ก็ผมเอาลงไป
อืม ตอนนี้แม่พันธุ์มีหมดกี่บ่อแล้วครับเนี่ย
ก็ มีแม่พันธุ์ทั้งหมดเรามีมีบ่อสองบ่อนึงที่ไม่ใช่แม่พันธุ์
ประมาณกี่กี่บ่อครับกี่บ่อประมาณกี่ตัวแม่พันธุ์
ที่นี่เจ็ดสิบมั้งครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบคูณสองใช่ไหม
มันก็จะมีหนึ่งหนึ่งอยู่นี่หนึ่งหนึ่งครับแล้วก็อย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ
ประมาณผมนับตอนนั้นประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบแปดแม่
ร้อยเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสิบแปด
ประมาณร้อยสิบแปดแม่โอเคเดินพาเดินไปดูรอบบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรนี่ก็เป็นบ้านข้างๆเคยมีเรื่องการร้องเรียนไหมครับเกี่ยวกับ
ไม่มีครับ
ว่ากลิ่นเหม็นนั่นโน่นนี่มีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีใครเขานั่นเลย แล้วอันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่ง
อืม
เอาลูกไปฝากมัน มันผมกั้นผมทำเนี่ยแล้วเอาพ่อแม่พันธุ์มา ผสมกันแล้วมัน
อืม
มัน
ทะลุ
ทลายอิฐบล็อกมาทะลุ
เออมันเก่งมากมันเก่งมาก
ปุ๊บมาทีนี้มันกัดกันผมก็เอาตัวที่เป็นแผล
ครับ
ไปปล่อยแล้วก็
โอเคเดิน
พ่อแม่ที่มัน
เดินไปฝั่งนี้ครับ
พ่อแม่ที่มัน ที่มันดุๆผมก็จัดการครับเอาลูกมาฝากไว้บ่อนี้
นี่ฮะ โหมีไก่ด้วยครับตอนนี้ครับ
ต้องไก่ไว้ทำ
เลี้ยงคนเดียวหรือว่าใครเลี้ยงช่วยเลี้ยงครับเนี่ย
มีพ่อตาครับ
อ๋อพ่อตาช่วยเลี้ยงโหลูกดกมากครับ
อันนี้เอาลูกเอาลูกที่บ่อโน้นมาฝากเลี้ยงครับ
อืมฝากเลี้ยง
อันนี้มาฝากเลี้ยง
ลูกดกมากเลยครับเนี่ย ว่าไงเราว่าไงเรามองหน้าทำไมเนี่ยอย่าบังกันนะอายเขานะลูกโอ้ตัวยาวดีมากเลยครับ โอเคไปต่อครับนี่ มันเลี้ยงเลี้ยงไก่ครับมันไก่ชน
อ๋อไก่จับมาแล้วผมจะเอาไว้ทำขายครับ
อืม
อันนี้
โอ้นะ
อันนี้ผมจะลองทำขาวดูไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
จะทำขาว
ครับผมเพราะว่า มันออกมาขาวตอนเล็กๆมันขาวหมดเลย
อืม
แต่นี้มันเป็นตัวผู้เป็นรุ่นพี่ตัวเมียเป็นรุ่นน้องตัวนี้น้องน้องข้อที่สาม
ผสมต่อไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันเลือดจะได้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
เกือบได้แล้วเกือบได้ละเกือบได้ละโอ้โหอุ้มได้ด้วยโอ้โหไม่กัดด้วยนะครับ นี่จับได้ด้วยโอ้ นี่นี่เป็นสีแดงนะครับ
ครับ
ออกแดงครับจะใกล้ขาวนะครับนี่
ไก่ขาว
นวลๆนะ
น่าน่าจะทำ
อ๋อนี่เป็นลูกป้อนใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ป้อนครับ
ไม่ได้ป้อนแต่จับบ่อยๆ
ครับผม
โอเคเชื่องได้โอเคครับไปต่อ
จับไม่ค่อยกัดไม่ตัวเล็กๆป้อนบ้าง
นี่ อันนี้ก็อ้อมบ้านนะครับอันนี้ก็คือ <laughs> พี่ระหว่างที่พี่เลี้ยงหนูอะพี่ตอนนั้นพี่เริ่มเลี้ยงตอนผมมาก็เลี้ยงนิดเดียวเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่ก่อนพี่เลี้ยงมาก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับปีประมาณกี่เดือนแล้วเนาะถ้าจำไม่ได้
ผมเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง วันที่ยี่สิบเก้าธันวาครับแล้วเอาลงของคุณไปตอนสิงหาเนาะ
ครับ อืม ครับ
ใช่ครับ ประมาณนะ
เลี้ยงมาก่อนแล้วก็ ขยายเพิ่มอีกนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับก็ขยายเปรียบขยายเพิ่มกว่าเดิมครับเต็มเลยอ้อมบ้านเลยเอาบ้านคือใช้พื้นที่บ้านให้เป็นประโยชน์มากครับ แล้วเป็นยังไงบ้างพี่เลี้ยงไปแล้วการตลาดเป็นยังไงบ้างพี่ ขายได้ไหมจริงไหมที่ว่าเลี้ยงแล้วมันจะขายได้จริงอะไรเงี้ยพี่ตอนที่เริ่มต้นมาเลี้ยงใหม่รู้สึกว่าพี่ว่าเอ๊ต้องขยายเนาะเพื่อให้มีหนูขายทัน
ใช่ครับ
เลยขยายแต่พอขยายจริงแล้วมีหนูขายไหมพี่เอ้ย
ต้องขยาย
ขายได้ไหมพี่เออ
ขายได้ครับ แต่เราจะไม่มีหนูขายครับ เพราะว่าเรายังขยายน้อยอยู่
อ๋อครับผม
ตอนนี้มันผมว่ามันยังไม่พอนะครับ
อันนี้ครับมีหนูเป็นพยาธินะครับพวกนี้
ครับมัน เอาผสมแล้วตัวเมียไล่กัดผมก็เลยเอาออกมา
ใช่ออกมาก็ต้องให้ยาฆ่าพยาธิกินแล้วก็ใส่แป้งน้องหมาโรยแล้วก็จะดีขึ้น ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์ที่ดูในฟาร์มก็คือ ผมว่ามันโตมากนะครับ มันโตมากครับมันโตแบบโอ้โตมากเลยอะนะครับ
ผมผมลืมเปิดดูสามผมผสมสามหนึ่งแล้วได้ลูกด้วยไม่ได้แยกคลอดด้วย
ครับ
คือนู่นอยู่นั้นผมลืม
ครับ มันโตมากนะครับมันโตมากแต่ว่าโตก็ต้องต้องเช็คดูนะพี่ถ้าว่ามันห่างกันมันไม่ออกลูกมันสักสามเดือนถึงสี่เดือนนะก็ควรจะเปลี่ยนแม่พันธุ์
ครับมันมีอยู่เดี๋ยวฝั่งนี้มีอยู่บ่อนึงครับที่มันที่มันยังไม่ท้อง
อืม ครับ อันนี้ฝนสาดไหมพี่ตรงนี้
ถ้าหนักๆมันจะสาดครับถ้ามาเนี้ยมันจะสาด
อืมโอเคครับผมแต่ก็กันไว้นี่ก็เป็นบ่อฟ้าบ่อเต็มเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาโอ้เรื่องกลิ่นไม่มีเลยครับรักษาไงพี่ไม่มีกลิ่นพี่
ผมก็พยายามทำความสะอาดนะครับพยายามทำความสะอาดให้มัน
อืม
บ่อแห้งมาก
อืมบ่อแห้งมากไม่มีกลิ่นครับไม่มีแก๊สด้วยนี่ โอ้พ่อแม่พันธุ์อยู่ในทรงมากเลยครับต้องอยู่ในทรงนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์ ลูกเฉลี่ยออกลูกเนี่ยออกลูกสองคอกกันเนี่ยมีคอกหนึ่งออก
ครับโอ้ยข้อหนึ่งครับเนี่ยครับ
ลองเอ๊ะมี
ข้อเจ็ดแล้ว
สองคอกซ้อนกัน
ครับ
ตอนนี้ก็คือโอเคเลี้ยงมาแล้วเรื่องตอนนี้คือปัญหาคือเกิดแล้วใช่ไหมครับปัญหาคือไม่ไม่มีหนูขาย
ปัญหาไม่มีผู้ขายครับ
<laughs> เออแล้วการขายเป็นยังไงบ้างครับการขายก็คือ
การขายก็พอขายได้ครับวันละสามสี่โล สองสามโล
อืม ครับผมอันนี้คือขายเองเลี้ยงเองขายเองเนาะ
ครับผม
ไปขายที่ไหนพี่
ขายที่ตลาดครับผมทำขายที่ตลาดแล้วก็มีคนมาสั่ง อันนี้เพิ่งออกลูกเมื่อคืน
อ๋อ อ๋อเพิ่งออกลูกเมื่อคืนนู่นครับโอเคเราไปคุยกันตรงนั้นดีกว่าครับ
ครับผม บ้านเล็กๆบ้านอันนั้นหน่อย
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรครับคือเราใช้พื้นที่บ้างให้เป็นประโยชน์เนาะนะครับนี่ครับ ก็คือ บ้านทั้งหลังครับอ้อมเลยครับประมาณกี่ตารางวาครับเนี่ยบ้านเนี่ยทั้งหมดครับเนี่ย
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าแล้วก็เลี้ยงหนูไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในบ้านก็ นี่ฮะอันนี้คือ ตอบคำถามว่าเลี้ยงหนูได้ไหมครับอันนี้คือตอนนั้นเรามาส่งเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเขาจะเลี้ยงได้จริงหรือเปล่าอยู่ข้างบ้านจะมีอะไรไหมแต่นี้เลี้ยงมาแล้วประมาณโอ้ผมว่าเป็นปีแล้วเนาะเกือบปีกว่าแล้ว
ครับปีกว่านะครับ ปี
ปีกว่า
ปีกว่าปีกับอีก สามเดือน
เอาปีอีกสามเดือนก็
สี่เดือน
ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องกินเนาะ
ครับ
เรื่องแรกครับเรื่องที่สองก็คือ เรื่องการตลาดตอนแรกพี่ก็คือมาซื้อผมกับผมว่า กลัวขายไม่ได้ใช่ไหมครับตอนแรก
ครับ กลัวตลาดจะไม่มีจะไม่เปิด
ครับกลัวตลาดไม่ดีก็เลยลองลองกัดฟันซื้อหนูผม
ไม่ไม่ลองกลับมาแล้วผมผมตั้งใจตั้งแต่ผมเริ่ม
<laughs>
เริ่มเลี้ยงแต่ทีแรกแล้วครับ ว่าจะเอาของตรงไกลแต่ตอนนั้นมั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 นมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยก็เลยต้อง
อ๋อ อ๋อ
ต้องจัดชุดใกล้ๆมาก่อนชุดน้อยๆก่อน
ครับ ลองหาเลี้ยงดูก่อนโอเค
ครับผม
แต่พอเลี้ยงแล้วปุ๊บ ก็เรื่องตลาดอะไรก็คือยังไม่มั่นใจนะว่าขายยังไง แล้วก็ขายถูกด้วยตอนนั้นที่ปรึกษากัน
ครับผม
นะครับ แล้วตอนนี้ขายเป็นยังไงครับ ราคาดีไหมครับ
ก็
รู้สึกโอเคไหม
ก็โอเคครับ หนูเนื้อก็โลละทำแล้วโลละสองร้อยห้าสิบ
โอ้โหขายได้
ขายได้ครับ
แต่น้อยกังวลไหมเอ๊ะแถวนี้เขาซื้อไม่เกินร้อยห้าสิบ
<laughs> ตอนนั้นอ่ะตอนตอนตอนนั้นผมกังวลแต่ตอนเนี้ยผมพอผมมาจับ ผมเปลี่ยนใจมาขายเอง
โอเค ลองดู
ลองดูลองขายเองไม่ไม่ไม่รอแบบต้องโทรมารับไปเยอะๆเงี้ยไม่รอ
ครับ เออ ไม่รอ
ครับมาขายเองก็ขายได้ครับ
โอเค ครับ
ถ้าเรากล้าขายมันก็ก็ขายได้ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเรากล้าทำขาย
ครับ
ราคามันราคาเราตั้งไว้เอง มันก็ขายได้ครับ มันก็จะมีคนแบบฉุบถูกใจมั่ง
เออ
ไม่ถูกใจมั่งก็แล้วแต่
ครับ เราก็ไม่ต้องสนใจเขาลงสายคนที่ใครสนใจเขาคนที่จะซื้อกินเขาก็ซื้ออยู่ดี
นะครับ
คนไม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อนะครับ
ครับ
เราก็ทำขายไปเรื่อยก็เป็นเงินรายวันรายสัปดาห์ไป
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ติดปัญหาคือไม่มีหนูขาย
ครับ ครับ มีหนูไม่พอขาย
<laughs> โอเคครับ ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ อยากจะมาดูหนูเนี่ยที่เลี้ยงข้างบ้านแบบนี้ครับ อยากมาสอนมาเรียนรู้ทุกอย่างสามารถเข้ามาชมได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค อยู่นี่อยู่ไหนอีกรอบครับผม
เอ่ออยู่ที่หมู่บ้านหนองตะเภาครับตำ
หมู่บ้านหนองตะเภาครับ
ครับผมตำบลหัวสำโรง
ตำบลหัวสำโรงครับ
อำเภอแปลงยาว
อำเภอแปลงยาวครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ โอเคครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนู อยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนู หรือมาชมวิธีการชำแหละหนูเนาะนะครับ มาลองสอบถามว่าเอ๊ะหนูเลี้ยงแล้วขายได้จริงไหมตอนนี้พี่เขาก็สามารถเลี้ยงตัวได้ไหมพี่เนาะ
ครับผม
ครับ ก็ทำงานหลายอย่างเนาะ ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับ ตอนนี้เอาครับผม
เลี้ยงหนูอย่างเดียวครับ เลี้ยงหนูก็เอาทำหนูขายตลาดเนี่ยแหละครับ
เลี้ยงหนู อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นอาชีพหลักไปแล้วเนี่ยถ้างั้นนะ
หลักแล้วครับ
อันนี้คืออาชีพหลัก
จริง ๆ ครับ
โอ้โห ไม่ใช่อาชีพเสริมแล้ว
ครับไม่ใช่อาชีพเสริมผมทำผมทำหลักเป็นตัวเล็กๆเอาไว้เอาไปทำมั่งอย่างเงี้ย
ตัวเท่าไหร่
คือตอนนี้คือไซส์
เท่าเรามาส่งเมื่อกี้
คือไซส์ทุกอย่างแล้วก็ลักษณะโอเคมาก แต่ปัญหาคือเรื่องขนพี่
คนมันมันเป็นไร
มันไม่สวย
มัน อ๋อมันไม่สวยมันไม่
ใช่ครับ
ผมก็ว่าผมก็มองมองอยู่
ที่ไม่สวยเกิดจากตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นี่เอาออกไปเลยครับ มันโดนกัด
อืม
นี่ครับ มันกัดกันมันไม่สวยนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้วางพอได้ครับเนี่ยตัวนี้พอได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็พอได้ อันนี้เอาออก แต่ว่าปัญหาคือเรื่องติดเรื่องขนนี่
ไม่สวย
ติดปัญหาเรื่องขน
อืม
เนี่ยไซส์นี้กำลังดีพี่ไม่โตเกินไปไม่เล็กเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันโตเกินไปแล้วเพราะว่าตัวเมียมันต้องโตไงพี่มันต้องโตหมดไงเนี่ยอันนี้เรื่องขน
ครับ
คือขนเนี้ยนี่ได้ตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาพี่ขนไม่เต็มเฉยเนี่ยมันสีไม่สีไม่ต้องไปซีเรียสแต่ว่าคือโต แต่หนูพี่โตนะ
ครับ
คือหนูเนื้อนี่แบบนี้โอเคมากเลยนะโตมากแล้วหนักดีมากด้วยอันนี้กี่เดือนพี่สี่เดือนได้สี่เดือนกับห้าเดือนแล้วนี่
สี่เดือนครับสี่เดือนอันนู้นจะจะจะอ่อนกว่านู้นประมาณสิบห้าวันสองกระบอกนู้นสิบห้าวัน
เออเออใกล้ๆเคียงกันสี่เดือนไปห้าเดือนตรงเนี้ย
ครับผม
อืมเรื่องเล็กโตมากพี่ถือว่าโตน้ำหนักดีขายเนื้อไม่ขาดทุน ที่
ประมาณสี่ขีด
ตัวเล็กๆอะครับ
เลยสามขีดสี่ขีด
อ๋อเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยสนใจตัวใหญ่เท่าไหร่
ที่นี่เขาไม่ค่อยสนใจตัวใหญ่
หรือว่าพี่ไม่ได้ทำตัวใหญ่ไป
ก็บอกล่ะ ทำ แต่มันจะมีบางกลุ่มบางกลุ่มเดินมาก็จะเอาแต่ตัวใหญ่บางกลุ่มเดินมาก็จะเอาแต่ตัวเล็กส่วนมากจะเป็นตัวกลางๆสี่ขีด
อืม
ห้าหกขีดเนี้ยไม่ค่อยมีคนสนใจสี่ขีดสามขีดห้าขีดอย่างเงี้ยจะมีคนสนใจเยอะแถวเนี้ยนะครับ
อืม อ๋อ
ผมก็ทำเป็นตัว
อืม
ผมไปทำเป็นตัวแล้วก็ชั่งแล้วก็ แล้วก็เขียนไว้โลละไอ้ขีดละสามสิบบาท ถ้าทำเป็นตัวผมก็ชั่งขีดละสามสิบบาทแต่ถ้าทำเป็นโลผมก็สองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ผมก็มีทั้งแพ็คทั้งตัวทั้งโล
ครับขึ้นอยู่กับเขาที่เขาจับซื้อสมมติเขาซื้อเป็นเขาจะซื้อเป็นตัวหรือเป็นโลส่วนใหญ่ที่เขาซื้อ
เป็นตัว เป็นตัวครับแต่ถ้าโทรมาปุ๊บจะเป็นโล
อ๋อชอบเป็นตัวมากกว่า โทรมาเป็นโลแต่ถ้าเป็นเลือกซื้อ
แต่ถ้าไปขายที่ตลาดที่เป็นตัว
เลือกซื้อเป็นตัวดีกว่า
ครับผม
โอเค
ไม่ขายเป็นตัวครับที่ตลาด
แล้วขายเป็นตัวหรือเป็นโลอะไรดีกว่ากันหรือเท่ากัน
ตัวดีกว่าครับ
ตัวดีกว่าเนาะโอเคครับผม โอเคไหมเราอ่ะ
ผมก็ตอนกลางวันผมตอนเมื่อวานนี้แล้วผมทักไปในเฟซแล้วเมื่อวันนี้ไม่รู้ผมทักไปในเฟซว่าจะแวะไหม
เอาละ
ผมจะได้ผมผมจะได้เตรียมไว้ให้ครับนี้
ตั้งใจแวะอยู่แล้ววันนี้คือมาแล้วโอ้โหไม่แวะไม่ได้เลยนะไม่แวะเสียเลยวันนี้ <laughs> ไม่แวะ
อันนี้เปรี้ยวแล้ว
โอเค ขอบคุณครับมีของฝากด้วยมีของฝากด้วย นี่ขอบคุณมากครับ ก็คือขายหลายๆอย่างเนาะหนูแล้วก็พวกนี้เป็นเป็นอาหารคู่กันไป
ครับอันนี้แฟนก็อยากอยากจะขาย อยากจะเอาไปรับมาขาย
อืม จริงๆเราก็ขายหลายๆอย่างเดียวขายอย่างเดียวครับพี่โอเคครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นคนนึงนะครับที่ผมก็แวะผ่านมามาส่งหนูที่นี่แล้วก็แวะมาชมพี่แกนะครับโอเคนะครับท่านใดสนใจที่อยู่ในแถวอำเภอแปลงยาวเนาะ
เลยครับ ครับ
นะครับจังหวัดฉะเชิงเทราหรืออำเภอใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมีทั้งหนูเนื้อแล้วก็พ่อแม่พันธุ์
ครับ
นะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็รับซื้อไปได้นะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพระเทนกับพี่อะไรครับผม
พี่ต๊อกครับ
พี่ต๊อกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กด subscribe ให้หรือยัง